ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีพี่น้องปองปายครับผม นายเท่จักรกลเกษตรครับพี่น้อง มาเบิ่งป๋าเส่งต่อหางรถใหม่ครับ ต่อสโลปใหม่ เป็นเป็นหางอ่าไอ้คำพันครับหางไอ้คำพัน <laughs> มันสั่นพี่น้องมันขึ้นรถบกเกิง เป็นต่อใหม่ครับโอ้แล้วแล้วครับ โอ้แก้วแก้วแก้ว คือแล้วคือแล้ว เฮ็ดหางเก่าครับพี่น้องหางเก่ามาเฮ็ดใหม่ นะครับพี่น้องต้นทุนบ่หลายก็เฮ็ดเอาครับ <laughs> ไม่ได้ว่าเป็นสร้างเหล็กครับตัดเสื่อมเป็นแหน่จังหน่อย เดี๋ยวบ่ค่อยเปลี่ยนหรอกครับ พอเฮ็ดได้นะพอได้เฮ็ดได้ใส่ พอได้ใส่ เอาใส่เนาะบัดนี้ โอ้แห้งหกก็เสียไปจอดไปพุ่นบ่ เอาไปหยังเนาะคือหกเหรอ หางใหม่ครับ เดี๋ยวก่อนที่เหงาพี่น้องเหงาสูงพี่ นักกะนัก เป็นเด็ดใหม่โอ้ ครับเอาขั้นนี้รถฉีดยาก็เอาขึ้นเนื้อกันครับ บุญหางหนึ่งอยู่ฝั่งบุญ ตัวนั้นเหงาครับตัว สองเก้าสาม <coughs> โอ้ยยางหัวดิ แม่นอยู่บ่ ยางยางซึมยางซึมไม่แม่นอยู่บ่นี่ ฮะ ขอบบ่ได้ เสื้อละขอบมัน ขอบสิบห้า แม่นอยู่นี่อาสิบห้าเลย ว่าหางใหม่ครับ เอาลงมาเลยมันพอดีบ่ สลักโอ้ เออสะดวกสบายครับ ไปกับเฮ็ดจังได๋เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ คือแล้วคือแล้ว อันนั้นเป็นตัวขับ ตัวล็อกครับ ที่บ่เหี่ยวโอ้ มาเวียดไปหน่อยเดี๋ยวนี้ อยู่อยู่บ่ซ้ำ ฮะ เอ้ยเอาลงอีกพอดีว่ะ แต่ว่ารถกระบะมันทางหน้ามันสิสูงกว่านี้อีก ถ่ายมันก็สิต่ำลงจักหน่อย แต่ว่าตัวนี้มันต้องใส่รถไถหลัก กระบะมันต้องเป็นเป็นเก้าสาม สารพัดประโยชน์ครับโค้งนี่ ส่วนมากก็ไปฉีดยาครับนะเขา คนรถฉีดยาอ่อย แล้วก็ลาก ลากเครื่องอะไรครับ แม่นเบิดแหละตัวนี้ก็แม่นนี่ ลากเครื่องตัดอ้อยครับพี่น้อง หนาแหลงหนาแหลงไปตัดอ้อยก็เอาเนี่ยนะครับเกินมันต่ำ สะดวกสบายครับ โอ้แต่ว่าเอาไปอย่างที่เลยเนี่ย ต้องใส่รถถีบครับรถถีบ ย่อขึ้นได้ละครั้ง แล้วก็ถอยไอ้เทเลอร์ครับเสียบ แต่ว่าตัวนี้ต่ำกว่านะครับตัวนี้ต่ำกว่า ข้อเสียคือมันใหญ่มันบอกออกไปมันยาวมันใหญ่ครับหกเมตรนี่ครับ เฉพาะพื้นเนี่ย พื้นไทยนี่ไปหาไปหาตัวนั้นนะครับหกเมตร แล้วข้อข้อก็ยาวไปอีก เป็นเจ็ดเมตรหมดละ ยาวครับตัว ยาว พอดีครับมันต่ำครับเพราะว่า มาหอยเผาหอยเผาทั้งขัง โอ้ว่าสิมาตรฐานแต่ว่าลูกปืนเป็น ลูกปืนสี่ตับต่อหล่อ ในสองนอกสอง เป็นสี่ตับต่อหล่อครับ เรื่องน้ำหนักนี่ก็ ถือว่าโอเค ยกได้ครับ นี้โปรเจกต์ครับ ไอ้คำพัน <laughs> โปรเจกต์ อ่าเรื่องปาก มีปากปาก มีร้านร้านหนึ่งครับรับเทิร์นปาก ปากเดิมรถเกี่ยวครับแต่ว่า เอาปากเดิมไปเทิร์นกับปากขยายเป็นเป็นปากขยายเก่าหาครับ ก็ถ่ายที่ตามเบิ่งได้พี่น้อง สิได้ผลสรุปจังได้ปีนี้ หรือว่าอาจสิได้ย้ายตัวนี้ มาใส่ตัวนี้เอาตัวนี้ไปเทิร์นเอาตัวนั้นนะประมาณ ต้อง คุยกันก่อนครับ คุยกันก่อนพี่น้อง อันนี้ก็ว่าได้ติ้งขี้ยังดอก นั่งสมาธิอยู่หั่นนี่ล่ะ อ่ะฝากกันไหมพี่น้อง ช่วงนี้มีโปรเจกต์ <laughs> โปรเจกต์เสียเงินอ่ะ ฝากกดติดตามครับสวัสดีครับผม